สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพามาเป็นช่างเชื่อมนะครับโอ้โหนี่ครับช่างเชื่อมเหงื่อก็จะไหลไคลย้อยแบบนี้ <laughs> ครับสมมติว่า เชื่อมเหล็กอยู่ตู้เชื่อมเราพัง จะส่งงานลูกค้า มันก็ดึกดื่นแล้วตู้เชื่อมจะไปหาที่ไหนถูกไหมครับจะไปยืมเพื่อนเพื่อนก็ปิดบ้านนอนหมดแล้ว จะไปยืมจะไปซื้อห้างก็ปิดแล้วร้านค้าก็ปิดแล้วโอเคครับวันนี้มีทางออกครับผมเดี๋ยวผมพาเอาตัวรอดเพื่อจะส่งงานพรุ่งนี้เช้าให้ทันนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันครับผมว่าทำยังไงเนาะ จากอุปกรณ์ง่ายๆข้างๆกายนี่แหละไม่ยากโอเคไปครับ
นี่ครับ เราจะมาสร้างตู้เชื่อมไฟฟ้ากระแสสลับเชื่อมธูปนะครับ จากน้ำประปาเรานี่แหละนี่แหละครับน้ำประปา เพิ่งไปกรอกมาโอเคนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีวัสดุชิ้นนี้นะครับ เป็นแท่งตัวนำนะครับใช้เหล็กทำอะไรอะไรทำก็ได้นะครับใช้เหล็กใช้สแตนเลส ใช้ทองแดงใช้อะไรก็ได้แล้วแต่วัสดุที่เรามีเหล็กก็ได้ครับประหยัดดี ก็ทำให้มันห่างๆกันไว้หน่อย หาที่ยึดหาที่อะไรแล้วก็ใส่ลงไป ในกระแป๋งน้ำแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ต่อสายไฟ ถ้าจะเอามาตรฐานหน่อยก็ใส่หางปลาถ้าไม่มีก็พันๆเลยไม่เป็นไรงานชั่วคราวนะครับลูกทุ่งลูกทุ่งดีแล้วก็ ฝั่งนี้ก็รอเอาไปเสียบปลั๊กนะครับเนี่ยรอเอาไปเสียบกับปลั๊กนี้นะครับ ฝั่งนี้รอไปเสียบกับปลั๊กนะครับ ฝั่งนี้ เราก็เอาไป ต่อกับ หัวเชื่อมนะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะนี่ครับหัวเชื่อม หัวเชื่อมเชื่อมธูปนะครับ เบอร์อะไรก็ได้เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ได้นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเบอร์เล็กทำยังไงเบอร์ใหญ่ทำยังไงโอเคนะครับ นี่ครับฝั่งนั้นก็ต่อเรียบร้อยแล้ว อันนี้ เป็น สายกาว เอาไว้หนีบชิ้นงาน ช่างเชื่อมทุกคนรู้ดีนะครับโอเค ฝั่งนี้ก็ ฝั่งที่เหลือของสายกาวอีกข้างหนึงก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟ นี่เลยนะครับง่ายๆโอเคเดี๋ยวพาไปติดตั้งกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะเชื่อมเหล็กตัวนี้กันนะครับนี่ โอเคนะครับช่างเหล็กก็จะเตรียมชิ้นงาน ปั๊บ สายกาวเราก็หนีบเข้าไปเลยนะครับที่นี่นะครับ ส่วน สายกาวก็ เสียบเข้าไปที่ปลั๊กไฟนี่เลยระวังไฟช็อตนะครับ ที่ต้องใส่ถุงมือผ้าถุงมือยางนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งจากนี่ก็มาเสียบเลย ปึ๊บนะครับนี่ครับ ถ้าไล่วงจรดูนะครับไม่ยาก ก็จากปลั๊กไฟขั้วหนึ่ง ไปเข้าแท่ง ตัวนำ ระวังไฟนะครับมีไฟแล้วนะครับตอนนี้ครับ ไปเข้าแท่งตัวนำแท่งหนึ่ง แล้วก็ อีกแท่งหนึ่งก็ต่อไปที่ หัวเชื่อมนะครับ ฝั่งนี้ก็หนีบกาวตอนนี้มีไฟแล้วนะครับระวังไฟดูดด้วยครับโลหะชิ้นงานเราทุกตัว ขั้วนี้นะครับขั้วที่เป็นสายกาวนะครับถ้าเรามีเครื่องถ้ามีไขควงเช็คไฟนะครับให้เอาไปเสียบไอ้ นิวตันนะครับนี่ครับ เสียบนิวตันนี่ครับเห็นไหมฮะเสียบนิวตัน ก็คือเสียบขั้วที่ไม่มีไฟ ส่วนลายก็เข้าเครื่องเชื่อม น้ำประปานะครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปลองเชื่อมดู ปึ๊บ จริงต้องใส่ถุงมือนะครับ นะครับ ให้เห็นว่าสายไม่ได้มาจากที่อื่นนะครับสายมาจากที่นี่แหละนะครับ โอ้เชื่อมไม่ได้ครับอย่างนี้ครับ ไฟอ่อนครับผม ไฟอ่อนครับปรับกระแส ถ้าเป็นตู้เชื่อมเราถ้าอย่างนี้ต้องปรับกระแสใช่ไหมครับนี่ครับ ไฟมันอ่อนมันเชื่อมไม่ได้ มันละลายลวดไม่ได้นะครับ นะครับละลายลวดไม่ได้ มาจากนี่นะครับไฟครับเปิดมาที่มือผมนี่นะครับนี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพา ไป เดี๋ยววางขออนุญาตวางก่อนนี่ครับ พาไปปรับกระแสไฟขึ้นนะครับจากตู้เชื่อมเราเนี่ย จากหม้อเชื่อมน้ำเรานี่ครับจะพาไปปรับกระแสไฟขึ้นถอดปลั๊กก่อนนะครับผมถอดปลั๊กก่อนนี่ครับ ถอดปลั๊กออกก่อนสองเส้นเลยก็ได้นะครับ เอาปลั๊กออกก่อน ทีนี้ นี่ครับ เกลือ ใช้เกลือครับปรับกระแสไฟขึ้นนะครับเพื่อให้พอดีกับงานเชื่อมนะครับ ใส่เกลือไปถ้าอยากได้กระแสเยอะก็ใส่เยอะอยากได้กระแสน้อยก็ใส่น้อยครับผมโอเคนะครับ
เดี๋ยวมาลองกันใหม่ครับว่าตู้เชื่อมเราจะกระแส แรงขึ้นหรือยัง ฝั่งตู้เชื่อมน้ำเรานะครับเสียบไปที่ขั้วมีไฟนะครับ ส่วนสายกาวเรา เสียบไปที่นิวตันนะครับ โอเคนะครับผมตามนั้นเลยนะครับ นี่นะให้ดูภาพมุมสูงครับว่า ต่อแค่นี้ไม่ได้ยากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปทดลองทีนี้ครับ ว่ากระแสไฟพอดีหรือยังนะครับ แรงขึ้นนะครับแต่ยังเชื่อมไม่ได้ยังอ่อนอยู่นะครับ กระแสไฟไม่พอดีก็จะเชื่อมก็จะติด โอเค เดี๋ยว ปรับกระแสไฟเพิ่มอีกนิดนึง ไม่ถอดก็ได้ครับละลาย เทอย่างนี้เลยก็ได้ใส่เข้าไปเลย โอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเชื่อมทดสอบกันไป
โอเคครับ เราจะเชื่อมเหล็ก2ชิ้นนี้นะครับนี่ครับชิ้นนี้ กับชิ้นนี้นะครับให้ติดกันนะครับโอเค ใส่กาว หนีบไปที่ชิ้นงาน ครับ ขั้วที่มาจาก ตู้น้ำขั้วที่มาจากตู้น้ำเสียบลายนะครับ ขั้วที่มาจาก สายกาวเสียบนิวตันนะครับ โอเค ทีนี้พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกระแสไฟก่อน โอเค อ๋อไฟพอดีเลย โอเค ใส่ถุงมือนิดนึง จะได้จับชิ้นงานครับ โอเค เพื่อความปลอดภัยถอดปลั๊กก่อนก็ดีนะครับ โอเค เยี่ยมนะครับ ใช้ได้นะครับ ลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆ ผมอาจจะเชื่อมไม่สวยเท่าไหร่ แต่ เชื่อมติดละลายทูบเชื่อมใช้ได้เลย เยี่ยม Good job ฝากกดไลค์กดแชร์ กดแบ่งปันพี่น้องเรานะครับ เพื่อนช่างต้องแบ่งปันกัน สุดยอด ขอบคุณครับ